นี่ครับ อีกหนึ่ง อีกหนึ่งผลนะครับของมะม่วงพม่านะครับมะม่วงเซงตะโรง เดี๋ยวมาชิมผลหนึ่งนะครับ บางทีชิมมะม่วงก็เหมือนกันครับการชิมมะม่วงเราชิมลูกเดียวแล้วไปตัดสินว่าไม่อร่อยก็ ผมว่าก็มันก็ไม่ถูกครับมันต้องชิมหลายๆลูกหลายๆครั้งนะครับเพราะบางลูกเนี่ยมันก็ เอ่ออาจจะไม่สมบูรณ์เต็มร้อยนะครับ บางลูกก็บิดเบี้ยวบ้างเราไปชิมลูกที่ไม่สมบูรณ์เราก็ว่าไม่อร่อยมันก็ลองชิมหลายๆลูกนะครับ แล้วเราจะได้รู้ว่ามันอร่อยหรือไม่อร่อย ตัวนี้มันจะหอมมากครับ เป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์ครับที่น่าปลูกนะครับ ผมก็จะปลูกไว้ประมาณสี่ห้าสิบต้นนะครับ มะม่วงเซงตะโรง ผมจะมีอีกตัวหนึ่งครับเป็นมะม่วงมาชิสุนะครับแต่มันยังไม่ติดผล อร่อยมากนะครับ หวานหอมครับเทียบกับมะม่วงไทยก็ไม่เหมือนครับ กลิ่นก็ไม่เหมือนรสชาติก็ไม่เหมือนครับ มีกลิ่นเฉพาะตัวนะครับ ใช้ได้ครับ